ดีครับวันนี้เราจะพามาดูวิธีการ ตัดแอร์ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ อาการก็คือเย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำ แล้วก็มีน้ำหยดเรื้อรังนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวเราขั้นตอนกัน จะบล็อกน้ำยาก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำยาเริ่มเดินแล้วนะครับ ตอนนี้เราบล็อกน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับติดลบนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปตัดข้างล่าง นะครับตอนนี้เป็น Mitsubishi Heavy Duty นะครับอาการก็คือน้ำหยดเรื้อรังแล้วก็ เย็นน้อยนะฮะเดี๋ยวเราตัดยกคอยลงมาล้างนะครับ แยกชิ้นส่วนล้าง ตอนนี้ก็ ช่างแจ็คตัดไฟนะครับตัดไฟ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดท่อ นะครับ นี่คือชุดสาย control นะครับ เดี๋ยวเรายกลงมาเลยแยกชิ้นส่วนล้าง จะยกชุดคอยร้อนลงแล้วนะครับเอ้ยชุดคอยเย็น เชือกพันสายไฟขึ้นไปแล้วปะ เชือกพันสายไฟ
ท่านที่ไปไอ้สายไฟเหมือนปะ
หมอพันตัดท่อแล้วครับพันเทปไว้ต่อ
อ๋อ โอ้ขอบมาเลย
เลาสุบไว้ซื่อๆบ่พ่อใหญ่เต้ยเลาสิเฮ็ดดีปานนั้นบ่ เสี่ยง
ลองหาเบิ่งดีๆ อ๋อ
บ่
หูละหูละ
ต่อประมาณนี้
ต่อประมาณไหน
ผมไม่มีต่อ ผมไม่มีต่อเลย
เตะสองอันได้เสียเลย
ไม่มีต่อ รอนี่รอประมาณนี้ครับ กำลังขึ้นกำลังแบบนี้
วันนี้ไป
เตะมันละมันเตะมันละ
ตั้งกองให้ ร้านเลย
ถ้ากลัวปีกหลอดแตกอ่ะเดี๋ยวถอดออกไว้ก่อนตีเสร็จก็เอาสวมคืน
ของพี่ได้ก็มี2 โล
ไปนั่นแหละ
แล้ว
แปรงฟันเข้าไป
ก็จะไปเที่ยวต่อไป
ห้องน้ำนะ
ศรีราชา เพราะว่าผมต้องมาขึ้นงาน
ยาสีเขียว
ช่วงแรกไปจากกรุงเทพมาทำงานแล้วก็
ม่วง ยาเขียวฟันแม่ไปซื้อให้
บอกตั้งต้นเดือน
ระวัง
ของเขามีให้ตลอด ราคาเดือนแล้วเขามี งานเยอะมีงานเยอะช่วงต้นเดือนเขาบอก
อ้าวเหลืออีก2 นาที เดี๋ยวไปเอามาดู
ไปไม่เต้ไม่โก จะสู้หรือเปล่า
ออกว่า
ต้นแรงแม่งเลย ผมช่วยนะ
อืม
โอ้ฉีกไป
หืม
ผมเสียคู่นั้น700นะ ดีมาได้ทีเลยไอ้ดอกละฮัลโหลไอ้เจมอยู่ไหนอ่ะ
เวลายัง
อ้าวแล้วมึงจะเอาของมาให้กูได้ไงอ่ะ
เดี๋ยววันอีก3 นาทีนะ
อ๋อ
1 นาที ฮะ เอาเท่าไหร่นะเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าถึง14เอานับผิดเหรอเอาเจ๊
จับเวลาเลยเนี่ย
ได้บ่
성공률이 계속 역진해간다고 봤습니다.
ไม่ต้องบิด ให้มันห่อนมันก็ออกแล้ว
หลายเรื่องนะ
ออกมา control ไฟฟ้า สายดินเดี๋ยวหมดเอากล้องนี่ออกเลย
ออกมา
เช็คนี่น็อตนี่ยกออกเบิดสุดเลย ติดอะไร ตัดเลยก็ได้นะ ตัดเลยเดี๋ยวใส่คอนเนคเตอร์ต่อ หรือเอาไขควงแบนมาลองขันมันออกป่ะไขควงแบน โอ้สภาพนะครับ นี่นะครับดูแผงหลังสกปรกมาก เดี๋ยวเราจะรื้อออก น่าจะหนักกว่านี้ครับ ดูจากสภาพ เอาไว้ก่อน นี่หรือเปล่า
เจ้าบานบ่งามไหม เจ้าเทิงมันบานบ่งาม ก็คือจังพยายามมาใส่
หมอว่าต้องถอดอันนั้น ดึงออกเลย บ่เอาถาดออกกัน เอาถาดออกกันเลย ออก ติดอะไรครับผมมอเตอร์ ปลดซ็อกเก็ตมอเตอร์ออก ระวัง เดี๋ยวแม่นบ่
มานำกันแล้วเนี่ย แม่นบ่เป็นจัง
มาเดี๋ยวสิถอดให้ เดี๋ยว นี่สิมีล็อกอยู่เห็นบ่
แม่นไฟ
สิบอะไร กาวอีกเส้นหนึ่ง
มาหลายแต่ ขาด ขาด
ไขควงแบนก็บอกตัวยังไงไขควงแบน
ยำเขาเลยนะ โอ้ เสีย
숨 쉴
<laughs>
ดันลง ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เป็นระบบ
มาโดนแล้ว ออกไปแล้วนะครับชุด control กองไว้ก่อนนี่กองลบๆคน มอเตอร์
มันลบมันอยู่นี่
โตสั่นก็ได้จ้ะ เดี๋ยวมันจะแมน ลาดก็ต้องเอาออกก็ได้ตัวนี้ มันหรือเปล่า
นี่เลยตัวเดียวกันเลย
เห็นไหม
เอาง่าย มันไม่ค่อยหอนออกมาค่อยเย็น
นี่เลย น็อตตัวนี้อีกตัวนึง
เอาทุกอย่าง
รถมา เดี๋ยว ตรวจเช็คก่อน
มันเอาค่อยเย็นเนาะดูเลย ไม่เห็นมอเตอร์